สวัสดีครับ เป้วิศวะนะครับ กระบะมือสองนะครับ มีรถกระบะนะครับ สีดำนะครับ ตัวยกสูงที่เป็นค่ายของ isuzu นะครับหล่อๆสวยๆคัดมาให้แล้วนะครับ คันนี้ทะเบียน สี่ห้าสองเก้า นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เป้นะก็ ทำนะครับ มีอยู่สองช่องนะครับ เป็นตัว ช่องกระบะช่องหลักช่องหนึ่งช่องเก่านะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับ ก็ลงไม่ทันรถเข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยทำสองช่องนะครับ ถ่ายลงวันละสองคันนะครับ แล้วก็ถ่ายรวมให้ดูแบบนี้ด้วยนะครับ อัปเดตก่อนใครได้กระบะสวยไปใช้แน่นอนนะครับ กระบะทุกคันคัดเกรดนะครับ มีมาตรฐานโครงสร้างเดิมสีเดิมทุกคันเลยนะครับอ่ะพาดูนะครับ กระบะนะครับ บอกเลยว่าเกรด A มาตรฐานนะครับ ทุกคัน คันนี้เป็น D-Max สีดำสี่ประตูยกสูงนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่านะครับคันนี้นะครับ ได้ตรวจรถตอนใจผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตัวเครื่อง สามจุดศูนย์ Z Patrick นะครับ ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน โลนะครับ ไมล์ เก้าหมื่น คันนี้ได้เป็นเกียร์นะครับ เกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกนะครับ จอมีให้ครบ แอร์ออโต้ ตัวนี้นะครับได้เป็นตัวเกียร์ห้า speed นะครับ สีดำคุมโทนหล่อๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย นะครับ คันนี้สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ เบาะนะครับ เบาะนะ เบาะนะครับ สีดำนะครับ เครื่อง สามพัน นะ บอกก่อนเลยนะครับพนักพิงแขนมีให้ครบนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ และผมจะบอกว่านะครับ ยางเนี่ยของมิชลินนะครับ ยางเดิมแม็กขอบสิบแปดนะครับ สภาพกิฟช่วงล่างแน่นนะครับ ใครหากระบะไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยสีดำหล่อๆตัว Z Patrick นะครับ สภาพกิฟเนียนๆกล้องหลังพร้อมจอมีครบช่วงล่างหนึบๆนะครับ เป็นรถที่ช่วงล่างขับดีขับนิ่มนะครับ แล้วก็ ดูแลรักษาไม่ยากครับกระบะนะครับ ใครหาอยู่นะ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ยังโสดยังว่างนะครับ ตัวเครื่อง Highlander ด้วยนะครับ ราคาตามสคบ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบหก นะ จัดมาได้เลยดีเซลนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบเกียร์กระปุกนะครับ มีให้เลือกนะครับ นี่ Smart Cab แบบนี้นะครับ Smart Cab แบบนี้ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ได้เครื่อง สองจุดแปด นะ สองจุดแปด ตัว G นะครับ เครื่องโคตรใหญ่ ขับโคตรดี ช่วงล่างโคตรแน่นนะครับ อึดถึกทนนะครับ อะไหล่หาง่าย ค่า service ถูก บอกเลยว่าต้องต้อง Toyota Revo เท่านั้นนะครับ สองจุดแปด G สีขาว ปี สิบหก นะครับ ไมล์ เก้าหมื่น นะ แล้วดูภายในของเขานะครับ เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะหนังเกียร์ manual หก speed มีจอให้ แอร์ออโต้นะครับพวงมาลัยเป็น full option นะครับ ผมคุ้มเลย ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ Smart Cab เปิดได้นั่งได้สามคน โครงสร้างเดิมไม่มีนงไม่มีไม่มีสนงสนิมขึ้นนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ รถการันตีให้เลยนะครับ ไม่มีสนงสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ โครงสร้างเดิมเดิมๆ เดิมๆนะครับเป็นอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ โครงสร้างต้องเดิมแบบนี้นะครับ มาตรฐานเกรด A เราถึงจะขายให้นะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ ใครหากระบะอยู่นะครับ กระบะสวยๆเดิมๆนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ มีให้เลือกอยู่ สอง คันที่เป็นสีขาวพี ตัวยกสูงนะครับ คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบหก นะครับ จัดมาทักมาได้เลยนะครับ คันนี้อนุมัติแล้วรอรับรถนะครับ ผ่านแล้วนะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตู สีดำเกียร์ออโต้ขอบ สิบแปด นะครับ ยางขอบ สิบแปด แม็กอลลอยนะครับ สวยหล่อน่าใช้มีแคลิบอยให้ครบนะครับ ใครหาทักมาโทรมานะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ ยังไม่ติดให้นะครับ แถมให้ได้ด้วยนะครับ อยากได้คันนี้จัดมามีแถมฟิล์มให้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพคือเดิมดีเลยนะครับ isuzu เป็นรถที่สวยน่าใช้ยอดนิยมนะครับ แต่คันนี้พอดีคือได้ปีใหม่ปี สิบเก้า นะครับ ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะครับ หล่อๆสวยๆนะครับ สีดำสภาพกริบนะครับ ภายในนะครับ ภายในนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะเป็นไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้า auto start stop มีให้ครบนะครับ auto off พวงมาลัยมี cruise control ให้นะครับ ผมปล่อยไปคันหนึงครับ เป็นสเปคนี้เลยนะครับ แต่เป็นตัว cab นะ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ราคาดีนะครับ คันนี้ก็ราคาดีด้วยนะครับ อย่าอย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดเบาะหนังนะ เบาะหนังเดิมแท้โรงงานนะครับ เป็นสีน้ำตาลหล่อๆสวยๆแบบนี้ พนักพิงแขนตรงกลางมีให้นะครับ โอ้สวยน่าใช้เลยนะครับ รถสวยน่าใช้มากนะครับ ใครหาอยู่นะทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Smart Cab นะครับ เปิดได้ไอ้ขออภัยครับไม่ใช่ครับ Carryboy เปิดได้นะครับ พูดผิดนะครับ ตัว Z เหมือนกันนะครับ Z Patrick นะครับ นี่แต่ที่ Carryboy เปิดได้สภาพข้างในคือกริบมากนะครับ กล้องถอยพร้อมหูจับโครเมียมมีให้ครบนะครับนี่สภาพกริบเลยนะครับ ใครหาอยู่ทักมาได้นะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ มีทั้ง isuzu ทั้งตัวอ่ารี toyota Revo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ นี่ สี่ ประตูแต่งทรงรองรับเรียบร้อยมี roll bar ด้วยนะครับ คันนี้รู้สึกว่าท่อจะเสียงแซดๆหน่อยนะครับ มาดูกันภายในนะครับ เป็นยังไง ราคานะครับ หนึ่งจุดเก้า Z ตัว Stealth นะ มา เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะครับ รถมือเดียว เจ็ดหมื่นแปดพัน โล รถนะครับ ปี สิบแปด สีดำนะครับหล่อๆคุมโทนนะครับ โอ้สวยน่าใช้นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ รถอ่ะก็คัดให้อยู่แล้วนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สีก็ต้องเดิมนะครับ เดิมๆคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ ใครชอบนะกระบะนะครับ ที่เป็นตัวปีใหม่ไมล์น้อยแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบตัวเตี้ยก็มีให้นะครับนี่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ isuzu นะ หนึ่งเก้า ตัว S นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะ ปีใหม่นะครับ ใหม่น้อย จัดได้เลยนะครับนี่ ไปไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ ดูกระบะนะครับ ช่องเป้นะครับ มีสองช่องนะ มีเป้อ่าเป้ วิศวะกระบะมือสองนะครับ ก็ช่องนี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับ เป้รถกระบะเกรด A อีกช่องหนึ่งนะครับ ผมคัดแต่กระบะสวยๆนะครับมาดูหน้าดูตากันก่อนนะครับ นี่ครับ เป้นะครับ วิศวะวิศวะจริง ๆ นะครับ จบนะครับ ก็บอกเลยเรื่องรถนะไม่ต้องห่วงครับ มีความรู้เรื่องรถอยู่แล้วนะครับ ตามตามความรู้นะครับ เรามีรู้เรื่องรถดูรถเป็นนะครับ ผม เดิมไม่เดิมดูยังไง การดูแลสอนรถเป็นยังไง บอกให้หมดนะครับ ทุกคันนะครับ บอกเลยว่าต้องผ่านนะครับ ผ่านมาตรฐานไม่ไม่ผ่าน บอกเลยว่าซื้อขายไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับคันนี้มากน่าสนใจนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับ Revo ยกสูงมี Carry Boy ให้ครบเลยนะครับ เรียกว่า จะบอกเลยนะครับ เรียกว่าตัวนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีมาให้ สอง จุดนะครับนี่ Carry Boy มีครบนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีอมตะนะครับ แล้วดูช่วงลงช่วงล่างนะ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับเหลี่ยมสังคมชัดเจนหล่อๆนะครับ คันนี้ได้ยางนะครับของ Thunder นะ แล้วก็แม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยน่าใช้ยกสูงนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ รถหน่วยงานนะ เป็นรถที่น่าใช้นะ เพราะว่าประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ฟิล์มติดรอบคันแล้วนะครับ และให้ดูตรงนี้นะครับ นี่เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ อ่า เบาะผ้าลำโพงสี่ดอกรอบคันดอกหกนิ้ว โครงสร้างเดิมนะครับ เดิมๆหัวนงหัวน็อตเดิม เดิมๆนะครับ ไม่เดิมไม่ดีเป้ไม่ขายอยู่แล้วนะครับ พยงพยางมีให้ครบนะครับ แม่แรงเครื่องมือเช็คให้หมดแบบละเอียดนะครับ รถต้องเดิมต้องดีนะครับ คันนี้มีบลูทูธให้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ โหมดการขี่ให้เลือกอยู่สองโหมดนะครับ ใครชอบเกียร์ออโต้ก็จัดให้ได้นะครับ อ่า สภาพกริบนะครับ หน้าหล่อด้วยนะครับ หน้าหล่อล็อกโคแบบนี้ ยอดนิยมนะครับ หน้านี้อันดับหนึ่งเลยยอดขายนะครับ หรือถ้าใครชอบของตัวที่เป็น ใกล้รถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ มีให้เช่นกัน ตัวอันติเมตนะครับ เป็นของค่าย isuzu นะครับ รถเจ็ดที่นั่งมีให้ครบเลยนะครับ สีดำสีเทาดำนะครับ แล้วก็จะบอกว่า isuzu เนี่ยราคาดีนะครับ เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ มีให้เลือกอยู่หลายคันนะครับ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ กระจังหน้าเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะครับ โครเมียมสองชั้นนะครับ กันชนหน้าเป็นสีดำเงาเมทัลลิก ไฟตัดหมอก ไฟโปรเจคเตอร์ด้วยไฟหน้านะครับ สวยมากสภาพนี้น่าใช้นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ ค่าตัวนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพนี้สเปคนี้การันตีให้เลยนะครับ คุณภาพนะต้องเดิมแท้นะครับ เล่มนะครับ ตรงปกแน่นอนโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถต้องต้องสวยเช่นกันนะครับ ทุกคันคัดเกรดให้อยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้รถครอบครัวก็มีให้นะครับ หรือเป็น Fortuner ก็มีนะครับ นี่ Fortuner นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ สองจุดแปด มีให้หมดเลย ขับสอง ขับสี่ มีให้หมดนะครับ ตัวที่เป็นหน้าแชมป์ก็มีเช่นกันแบบนี้นะครับอ่า อ่ามาดูนะครับกระบะสี่ประตูที่เป็นเกียร์ manual นะครับสีแดง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับสภาพใสๆกิ๊บๆนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับฟิล์มเซรามิกติดมาครบกันศาสตร์มีมาให้นะครับแล้วก็ กระจกด้านหน้าเนี่ยยังไม่ติดฟิล์มนะครับจะแถมให้นะรถปีสิบหกนะแต่ไม่เก้าหมื่นเองไม่น้อยมากนะครับโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ คันนี้คันสุดท้ายที่จะบอกว่าว่างอยู่นะครับคือตัว Nissan Navara Black Edition นะครับยางออฟโรดดุดุดันดันสายลุยบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับแต่ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ได้คันนี้เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับมีกล้องหลังให้มี roll bar ให้นะครับคิดกันศาสตร์แต่งมาแล้วแต่งมาแล้วนะครับฟิล์มนะครับหกสิบรอบคันแต่งมาครบเลยนะครับ นิสสันนะครับเป็นรถค่ายหนึ่งที่นะครับออปชันให้มาคุ้มให้มาเยอะเกินมากนะครับย้ำว่าเกินเลยนะครับคุ้มค่าเกินราคานะครับแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบสามตัวเครื่อง สองจุดห้า วี ที เอส Turbo นะครับกระจกมองข้างได้มาเป็นไฟฟ้านะครับแล้วก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับมีบันไดข้างบันไดเหยียบที่มีสีส้มสะท้อนแสงติดมาให้ครบนะครับอ่ะมาดูภายในกันนะครับให้ดูภายในนะครับบอกเลยว่ารถสภาพนี้สวยหล่อมากเลยนะครับ ขาวตัดดำหล่อๆนะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า ไมล์แสนเดียวนะครับแล้วดูภายในของเขานะครับคุมโทนด้วยสีดำมี cruise control ล็อกความเร็วให้แอร์แบ็กมีให้ซ้ายขวาครบ เกียร์ manual นะครับมีจอให้พร้อมกล้องด้านหลังนะครับ push start ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ และที่สำคัญนะไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับปีใหม่ไมล์กลางๆนะครับสภาพนี้นะครับเป็นสี่ประตูด้วยนะครับได้สเปคสี่ประตูเลยนะครับเบาะหนังนะครับนิสสันมีแอร์ด้านหลังให้สองจุดแบบนี้ซึ่งค่ายอื่นไม่มีให้ครับจะมีให้ก็ต้องเป็นตัวตัวท็อปหรือว่าเป็นพวกรถที่ราคา แปดเก้าแสนไปเลยนะครับบอกเลยนิสสันให้มาคุ้มโคตรน่าใช้นะครับรีบจับรีบจองนะครับใครหาอยู่นะแรงๆเยอะๆแบบนี้นะครับ แผ่นเพจอยู่เดิมครบนะครับสวยๆสมบูรณ์เลยใครหาอยู่ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ มีให้เลือกนะครับมีให้เลือกอยู่หลายคันนะครับอยากได้รถกระบะ หรือ Fortuner ทักมาได้เลยนะครับผมมีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์นะครับ นี่ครับเป็น ที อาร์ ดี แบบนี้ก็มี Fortuner ที อาร์ ดี สีดำนะครับสีขาวก็มีนะครับหนึ่งล้านแปดหมื่นกับหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับมีให้เลือกเช่นกันสวยๆหล่อๆนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับอ่า อ่ามาดูกันนะครับมาดูกัน ตรงนี้สุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีอยู่ มีเนี่ยครับสี่ประตูตัวเตี้ย ดีแม็ก นะครับก็มีให้นะครับแล้วก็เป็นตัว ที่เป็นนะครับนี่นี่นี่อ่ามีเพิ่งล้างเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้ราคาถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ ห้าแสนต้นๆนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้านะครับ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับรีโวนะ สวยๆเลยสภาพก็เดี๋ยวรอร้านสปาบอกเลยว่าสวยกริบนะครับ ใครได้ทักมาโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับทุกคันนะร้านสปาให้อยู่แล้วนะครับเกรดเอมีมาตรฐานนะครับอยากได้กระบะนะครับทักมาได้เลยเบอร์ด้านล่างศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดหรือ add ไลน์ดีได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัว เอฟ ซี ท่านนะครับไปก่อนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ